สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันวิจารณ์บอลมาพูดคุยกันหลังเกมของ เจ ทู ในญี่ปุ่นนะครับนักเตะไทยในต่างแดนของเราสุภโชคสารชาติแล้วก็ปรเมศอาจวิไลวันนี้สุภโชคของเราปลดล็อกชัยชนะของทีมได้แล้วนะครับแต่ปรเมศนั้นก็คือคือเกาหนันหลาอ่ะพูดถึงกรณีของปรเมศอาจวิไลกันก่อนนะวันนี้เองก็ถูกขังลืมอีกแล้วเซ็งกันต่อไปสำหรับเจ้าฟองทั้งที่เป็นฤดูกาลพิเศษตกชั้นเลื่อนชั้นไม่มียังไม่ได้รับโอกาสเหมือนเดิมทีมนี้เนี่ยเขาจะเน้นตัวท้องถิ่นนะครับเป็นหลักแล้วก็มีต่างชาติคนหนึ่งนะอย่างกุสตาโวซิลวายืนเป็นแกนหลักอยู่ซึ่งไม่กี่วันก่อนเนี่ยปรเมศนี่เพิ่งโพสต์นะอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองด้วยข้อความสั้นๆแล้วก็เป็นเชิงที่ให้กำลังใจตัวเองนะครับยังคงฝึกซ้อมอยู่ทุกวันอย่างไม่ย่อท้อนะโพสต์บอกว่าสู้ต่อไปซึ่งหลายๆคนนะครับในวงการฟุตบอลไทยก็ต่างเข้าไปร่วมให้กำลังใจนะไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะลุยให้สุดไปเลยน้องชนาธิปสงกระสินโผล่ให้กำลังใจรวมถึงล่ามอย่างพี่ที่สั่งด้วยก็ได้แต่เฝ้าหวังนะครับว่าอาจารย์ชิกากิจะมองเห็นถึงคุณงามความดีในการฝึกซ้อมตลอดเวลาบ้างอย่างน้อยอยู่ในสควอตก็ยังดีฮะแต่ดูแล้วเนี่ยแกน่าจะเน้นท้องถิ่นเป็นหลักจริงๆโอกาสของพวกเราสำรองก็เป็นญี่ปุ่นเต็มอัตราที่อยู่ต่อก็เพราะว่ารอโอกาสเหล่านี้นะครับในการเข้าสู่ฤดูกาลพิเศษคิดว่าถ้ายังไม่ได้ลงนะฮะจนสิ้นสุดสัญญาตรงนั้นก็ไม่น่าจะอยู่แล้วสำหรับปรเมศนี่คืออัปเดตของเจ้าฟรองส่วนในรายของสุภโชคสารชาตินะวันนี้ก็แน่นอนครับออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนเช่นเคยกองหน้าก็คือบากาโยโก้นะครับนี่ก็ต่างชาตินะแล้วก็ตัวต่ำลงมานะหลังกองหน้าก็จะเป็นอาราโนะตัวประสบการณ์หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด ด้านขวานี่ก็คือชิรินะในขณะที่สุภโชคอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะฮะสวมหมายเลขเจ็ดกองกลางนะฮะการกลับมาของฟูกุโมรินะทำให้ค่อนข้างแน่นขึ้นพอสมควรแล้วก็หมายเลขสิบแปดนะฮะเป็นอีกหนึ่งจอมทะลุทะลวงคิโดะแนวหลังนะปาร์คมินกิลอีกหนึ่งต่างชาติแล้วก็นิชิโนะหมายเลขสี่สิบเจ็ดหมายเลขสิบห้าอีเอซุมินะฮะหมายเลขสองก็คือทากาโอะประตูเป็นทากาวะฟอร์มทีมมาชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเกมเรียกว่าต่อล้อต่อเถียงสูสีนะกับเจ้าบ้านก็เป็นโซนที่แบบท้ายๆนะฮะทั้งสองทีมเพราะว่าฝั่งของซัปโปโรเองก็แพ้มาสองเกมก็หวังที่จะคว้าชัยชนะเหมือนกันแต่ว่าเกมต้องเรียกว่าไม่ปฏิปต่อสักเท่าไหร่สุภโชคเองก็ถือว่ามาไม่ได้ทะลุทะลวงไม่ได้เป็นสายทะลุทะลวงจะให้หมายเลขสิบแปดก็คือคิโดะเนี่ยจี้ซะมากกว่าสุภโชคก็รับบอลแล้วก็ประคองประคองจ่ายจ่ายเชื่อมตัวเปิดตัวจบนะเปิดมานาทีที่ห้าในสุภโชคก็เชื่อมเกมเลยนะเพื่อนเปิดมาจากด้านข้างเขาก็เอาหัวเช็ดบอลนะไปให้เพื่อนทำเกมต่อในจังหวะนี้ประโยชน์จากการเชื่อมต่อเกมนะครับที่ได้จากสุภโชคก็ประมาณนั้นแต่ว่าทีมเนี่ยโดนขึ้นนำเร็วนะตั้งแต่นาทีที่สิบนากาโนะปาเซโร่ก็ตีมาจากบอลยาวเลยพอแบบสลัดหลุดตัวประกบได้นี่ ติดสปีดยาวคือเล่นง่ายมากจังหวะนี้จ่ายให้ตัวในแล้วก็แตะหลบเท่านั้นเองนะครับกองหลังนี่เหมือนชั้นเชิงที่ร่ำเรียนมาหายหมดเลยนะแตะไปดื้อๆเลยจริงๆมันต้องแน่นกว่านั้นประกบกันอยู่เห็นเห็นตัวต่อตัวไปเสียรู้เขาได้ยังไงฮะแตะยาวๆหนีแล้วก็สับสปีดก็เลยได้ดวลเดี่ยวๆเลยนะครับอันนี้ต้องเรียกว่านิชิโนะประสบการณ์น้อยเกินนี่อายุเขาเพิ่งยี่สิบเอ็ดนะยืนประจำการเป็นเซนเตอร์ตัวหลักให้กับซัปโปโรแล้วคือซัปโปโรนี่เอามาปั้นแต่ก่อนเราจะเห็นนี่เขาตอนอายุสิบเจ็ดนะเข้าร่วมฝึกซ้อมก็ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้แต่ลูกนี้เนี่ยเสียหายแต่รอไม่นานนะครับซัปโปโรก็มาตีเสมอได้นะในนาทีที่สิบเจ็ดเป็นจังหวะที่คู่แข่งไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันตวัดยาวๆข้ามหัวแนวรับไปแล้วก็หลุดไปถึงบากาโยโก้นะครับแต่บอลทันพอดีแข้งขาแกยาวนะจังหวะนั้นสุภโชคก็ประคองไปแล้วล่ะนะรอยิงรอซ้ำหน้าประตูแต่ว่าแตะหนีไปแล้วก็โดนรวบนะทำให้เจ้าตัวลุกเข้ามาสังหารให้กับซัปโปโรตีเสมอนาทีที่สิบเจ็ดแล้วทันควันหลังจากนั้นก็บอลก็ง่วงยาวเหมือนกันเพราะว่าจังหวะมันไม่ได้ต่อเนื่องเพราะว่าบางทีก็อาศัยบอลยาวโยนไปหรือว่าการเชื่อมต่อกันมันตะกุกตะกักไปหมดนะฮะแต่ว่ามีลูกที่น่าสนใจนาทีที่ยี่สิบแปดคิโดะนะรับหน้าที่ทะลุทะลวงตรงกลางเข้ามาคือเรียกได้ว่าตรงนั้นนี่หลบหนี สี่ห้า คนเลยทีเดียวนะแล้วก็ให้แบบถวายพานให้กับสุภโชคสารชาติแต่ว่าบอลมันเหมือนว่าเข้ามาชิดตัวสุภโชคแต่ลูกเนี้ยจับแล้วยิงซึ่งโชคก็ยิงแม่นนะตรงกรอบด้วยจังหวะนี้ทิศทางทุกอย่างมาเป๊ะแต่ว่าผู้รักษาประตูญี่ปุ่นไม่ให้กินง่ายๆปฏิเสธลูกนี้ของสุภโชคออกไปได้นิดเดียวจริงๆฮะกระโดดปัดปลายมือทำให้สุภโชคชวดที่จะยิงประตูขึ้นนำได้ลูกนี้ลุ้นจัดตั้งแต่ง้างแล้วคิดว่ายังไงก็เสียบตาข่ายแน่ๆไม่น่าเลยจริงแล้วลูกที่ชัดเจนไปกว่านั้นอีกก็คือการทะลุทะลวงมาจากด้านข้างลูกนี้ควรเป็นประตูสุดๆสุดๆเพราะว่าญี่ปุ่นหลุดจากการประกบหมดแล้วต้องชมคนที่ปาดเข้ามานะครับด้านหน้ามีรออยู่ถึงสองคนคือหลุดสุภโชคไปยังมีบากาโยโก้แต่ว่าบากาโยโก้เนี่ยไปตกใจในจังหวะที่สุภโชคยิงนึกว่าจะยิงได้แล้วจอๆตรงนี้สุภโชควืดครับบอลก็เลยเลยไปหมดเลยเนี่ยเสียดายจริงๆฮะถ้าเป็นนักเตะญี่ปุ่นถ้าสุภโชคจ่ายลูกนี้มาให้แล้วยิงไม่ได้แล้วคงด่าไปแล้วสุภโชคก็ต้องโดนเหมือนกันในจังหวะนี้จอๆแล้ววืดนะเกือบจะได้ประตูขึ้นนำลูกนี้สำคัญมากมันนิดเดียวจริงๆปาดเข้ามาขอแค่แบบสะกิดโดนเท่านั้นเป็นประตูเลยแล้วไม่ได้จากนั้นโชคก็แบบปั่นป่วนยาวนะในการเข้าไปจบสกอร์ในเขตโทษเป็นตัวหลอกนะบากาพวกอะไรเนี่ยเข้าประจำจุดแล้วสุภโชคเนี่ยจะวิ่งฉวัดเฉวียงไปมาและอีกลูกก็คือยัดเข้าตัวของสุภโชคพอดีโดนปิดลูกนี้ก็เลยไม่ได้ซึ่งเจ้าตัวก็ออกเซ็งๆนะฮะเพราะว่าจริงๆก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันจากนั้นก็เป็นบทบาทของสุภโชคที่จะสร้างสรรค์บ้างบอลเปิดจากเขาทะลุถึงเสาสองนะครับแล้วเพื่อนก็วิ่งมาซัดฉลับเกือบที่จะแอสซิสต์เหมือนกัน ฉะนั้นบทบาทสำคัญของสุภโชคนะในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนั้นก็คือการสร้างสรรค์จังหวะการทำประตูและก็การเชื่อมต่อเกมระยะสั้นไม่ค่อยเห็นการทะลุทะลวงสักเท่าไหร่แต่ในครึ่งหลังการทะลุทะลวงค่อนข้างเยอะนะลงมาล้วงบอลแล้วก็พาบอลไปเองนะการเปิดออกข้างเราก็จะเห็นจังหวะที่สุภโชคนะรับบอลจากตรงกลางแล้วลากหนีจ่ายงามๆหลายครั้งแล้วก็มีจังหวะที่แบบเกือบจะได้เกือบจะเป็นประตู นะจ่ายเข้ามาสั้นๆให้กับฟุกุโมริวิ่งเข้ามาซัดเน้นๆแต่ชนคานไปหรือแม้กระทั่งการหาจังหวะยิงจากระยะไกลเองเรียกว่าบทบาทครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยแตกต่างเนี่ยลูกยิงไกลของสุภโชคสารชาตินี่ได้ลุ้นสุดๆนะไม่มีใครประกบแล้วบอลกำลังจะเอี้ยวลงเบียดคานออกไปนิดเดียวสุดท้ายเอาไม่ได้ปุ๊บนะทางฝั่งของซัปโปโรก็จะเน้นทรงๆเกมเอาไว้นะเรื่องของเกมรับต่างๆนานาเพื่อที่จะปิดเกมด้วยผลเสมอให้ได้เพื่อที่จะไปต่อในการดวลจุดโทษสุภโชคก็ออกในช่วงท้ายๆเกมนะเหลือประมาณสิบกว่านาทีสุดท้ายเนี่ยภาพรวมถือว่าสร้างสรรค์เกมอย่างเต็มที่ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้วช่วงที่โชคออกไปนะมันมีอยู่หนึ่งจังหวะอันนี้เนี่ยน่าเขกกระบาลกว่าจังหวะโชคเยอะจังหวะของโอโมริที่อาโอกิเนี่ยจ่ายเข้ามาเนี่ยนะฮะยกเข้ามาเน้นๆเลยตรงนั้นไม่มีใครแล้วหน้าประตูแบบนี้โขกแบบนี้เอาหัวเนี่ยตำเข้าก็เข้าไปแล้วอันนี้มงวืดนะไม่โดนฮะโดนก็โดนเฉียดๆอ่ะโคตรเซ็งเลยจังหวะนี้อันนี้สมควรโดนด่าจริงไม่งั้นทีมชนะไปแล้วถ้าถามว่าเสียดายลูกไหนไม่สุดก็คงจะเป็นลูกนี้เพราะมันไม่มีใครประกบเลยมันแบบเหลือแต่ประตูแล้วโกก็ล้มไปแล้วจริงๆผมว่าน้องแกแบบกะจังหวะผิดนะเออถ้ารออยู่ยืนนิ่งๆเนี่ยเอาเท้าแตะเข้าก็เข้าแล้วนะแต่เลือกที่จะพุ่งมาหม่งซึ่งบอลมันมุดพอดีเออมันก็เลยกลายเป็นพลาดไปง่ายๆสุดท้ายก็ต้องมาดวลจุดโทษกันในกติกาของเจลีกฤดูกาลพิเศษผู้ชนะก็จะมีสองคะแนนผู้แพ้ก็จะมีหนึ่งคะแนนก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วซัปโปโรก็ชนะจุดโทษเนี่ยแหละครับคือดวลกันยาวๆดวลกันมาราธอนนะจนถึงขั้นแบบดวลตัดสินหนึ่งต่อหนึ่งแล้วผมแบบโคตรทึ่งนะกติกานะเตะครบแล้วทั้งสองทีมห้าคนหรือไงเนี่ยให้ย้ายฝั่งเตะฮะเออนักเตะก็งงแฟนบอลก็แบบว่าเออเขาก็ละเอียดเขาก็แบบหาวิธีทำให้มันดูสนุกดูตื่นเต้นดีเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วทีมคู่แข่งนะนากาโนะก็เตะข้ามคานไปเองนะซัปโปโรก็ปลดล็อกคว้าชัยชนะได้เป็นผลสำเร็จด้วยการดวลจุดโทษครั้งนี้นะครับในที่สุดก็ชนะแล้วฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรจากการดวลจุดโทษนะครับทำให้มีสองแต้มจากการลงเล่นสามนัดก็ต้องเป็นกำลังใจกันต่อไปส่วนคะแนนที่จะให้โชคในวันนี้นะครับโดยผลงานที่เราพูดกันไปผมให้โชคอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับเต็มสิบนะตัดสามคะแนนที่อาจจะไม่ได้มีส่วนกับประตูและก็โดนเปลี่ยนตัวออกแต่การเชื่อมเกมหรือการสรรหาจังหวะเข้าทำเนี่ยค่อนข้างเยอะในเกมนี้แต่ทำไม่ได้เสียดายลูกวืดลูกนั้นนะเอาคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า